สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ครับ ทำแบบง่ายๆใส่ผักเยอะๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ เราเริ่มด้วยการเตรียมผักครับ เตรียมกะหล่ำปี หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมและขึ้นช่ายครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเติมน้ำมัน น้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปครับ พอไข่สุกก็ตักขึ้นพักไว้ครับ เติมน้ำมันพืชเล็กน้อยใส่กระเทียมสับครับ ผัดไปจนหอม ใส่กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเริ่มสุกใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศ ผัดไปสักพักหนึ่งก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส และซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเล็กน้อยครับ ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ตอนแรกครับ ต้นหอมซอยและขึ้นช่าย ผัดไปจนสุกได้ที่ชิมรสชาติถูกใจก็ตักเสิร์ฟได้ครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ